สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KPN Studio and Music นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับต่อเนื่องมาจากหลายๆคลิปนะครับ จะมาสอนวิธีการ ลบภาพพื้นหลัง ของภาพที่จะนำมาใช้ในหน้า stage ของโปรแกรม Adobe Flash นะครับหรือบางคนเนี่ยมีความจำเป็นที่จะไปได้ภาพมาจากสถานที่อื่นๆที่อื่นๆนำมาประกอบในฉากก็ดีนำมาประกอบใน การ์ตูนแอนิเมชันที่เราสร้างขึ้นมานะครับซึ่งพอเอาภาพเข้ามาใส่แล้วเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องภาพพื้นหลังนะครับภาพพื้นหลัง มันไม่ได้ตัวการ์ตูนมาเดี่ยวๆโดดๆเลยนะวันนี้เราจะมีวิธีการในการ ลบภาพพื้นหลังแบบง่ายๆนะครับไม่ถึงนาทีก็สามารถลบภาพพื้นหลังได้นะครับเริ่มเลยนะครับอันดับแรกก็แนะนำว่านะครับหลังจากที่เปิด โปรแกรม Adobe Flash ขึ้นมาแล้วก็เราสร้างฉากหลังนะฮะในที่นี้ผมสร้างขึ้นมาง่ายๆให้เป็นฉากหลังสีเขียวๆนะครับซึ่งในการ์ตูนของเราในหนังของเราเนี่ยนะอาจจะไม่ใช่ฉากแบบนี้อาจจะเป็นฉากพื้นหลังเป็นน้ำเป็นฟ้าเป็นตึกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับพอนำภาพเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดปัญหานะครับฉากภาพพื้นหลังนะของการ์ตูนหรือว่าภาพที่เรานำเข้ามาในเดี๋ยวจะทำให้ดูง่ายๆนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นนะครับในที่นี้เนี่ยนะครับ ผมจะนำภาพนะฮะพื้นหลังเข้ามานำภาพการ์ตูนเข้ามาใส่ใน โปรแกรมนะใส่ในหน้า stage ของ โปรแกรม Adobe Flash นี้เพื่อนำภาพเนี่ยนะฮะมาใช้งานต่ออย่างเช่นผมเลือกภาพนี้นะครับเพราะว่ามันรู้สึกดูง่ายๆดีนะครับ นำภาพเข้ามานะครับ เห็นได้นะครับว่าภาพที่นำเข้ามาเนี่ยภาพทั้งภาพปิดพื้นหลังหมดเลยเห็นไหมครับ ย่อลงมาเห็นไหมครับพอมาวางแล้วเนี่ยนะครับมันปิดภาพพื้นหลังนะครับเมื่อนำไปประกอบฉาก ในการ์ตูนนะครับ แล้วก็จะมีปัญหานะครับ ทีนี้เรามาหาวิธีทำให้ พื้นหลังตรงนี้นะครับสีขาวๆตรงนี้ของภาพเนี่ยฮะหายไปให้เหลือแค่เพียงการ์ตูนภาพการ์ตูน เดียวๆเป็นตัวตัวเลยนะครับโดยไม่มีภาพพื้นหลังนะครับมาเริ่มกันเลยครับหลังจากที่นำภาพเข้ามานะครับ คลิกที่ layer ที่เป็นภาพการ์ตูนนะครับก็จะมีเส้นขอบสีดำๆแล้วก็มีจุดนะครับ รอบๆภาพนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมาก็คือมาที่ modify นะครับ modify มาต่อที่ bitmap นะครับ แล้วก็เลือกที่ track bitmap นะครับปึ๊บนะฮะมาตั้งค่านะครับตั้งค่าสีตั้งค่า minimum area ตรงนี้นะครับตั้งค่าเป็นนะฮะ50 แล้วก็ 100 นะครับตามนี้เลยนะฮะตามนี้เลยแล้วก็คลิกโอเคครับ ก็จะได้เป็นภาพลักษณะแบบนี้นะแล้วก็มาคลิกเมาส์ด้านนอกนะฮะนอกภาพหนึ่งครั้ง นะครับแล้วนำเมาส์ครับมาคลิกพื้นที่ ที่เป็นฉากหลังของภาพนะฮะหนึ่งครั้ง ก็จะเกิดขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่อมาครับ มาที่ คีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์นะครับโดยใช้นิ้วแค่เคาะนะครับ คลิกที่นะฮะใช้นิ้วเคาะที่ space backspace หนึ่งครั้งนะครับปุ๊บเห็นไหมครับหายไปแล้วง่ายมากเลยใช่ไหมฮะ ทำต่อครับคลิกหนึ่งครั้ง พื้นที่ว่างครับ คลิกที่ใช้มือ จิ้มที่ backspace หนึ่งครั้งครับ ตึ๊บนะครับหายไปแล้วนะครับ ตรงไหนที่เป็นพื้นที่ว่างที่เป็นพื้นหลังทำเหมือนกันนะครับ backspace แล้วก็ backspace หนึ่งครั้งนะครับหายไปหมดแล้วเมื่อหายไปแบบนี้อย่าเพิ่งใช้เมาส์คลิกส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพหรืออย่าเพิ่งเลื่อนภาพโดยเด็ดขาดนะครับเพราะตอนนี้ภาพนี้กำลังถูกแยกออกเป็นชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนนะครับเช่นจะให้เห็นง่ายๆครับผมจะใช้เมาส์คลิกที่แขนด้านขวาของภาพการ์ตูนนี้ครับแล้วก็ดึงออกมา เห็นไหมครับมันออกเป็นชิ้นๆแบบนี้ ดังนั้นเราจะต้องทำให้เป็นกลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกันเสียก่อนนะครับก็คืนภาพเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นที่ Ctrl Z นะครับ แล้วก็คลิกที่ layer 1อีกครั้งหนึ่งนะครับให้เป็นการ คลุมภาพนี้ทั้งหมดให้เกิดเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่ Modify อีกครั้งหนึ่งครับ มาคลิกที่ Group เห็นไหมครับคลิปนะฮะเรียบร้อยฮะเราทีนี้ลองเลื่อนภาพดูนะครับจึ๊บ จึ๊บจะย่อจะขยายจะอะไรได้หมดเลยง่าย นะครับนี่คือวิธีการลบฉากพื้นหลังของภาพ นะครับเพื่อมานำมาใช้งาน ในหน้า step ของนะครับงานการ์ตูนที่เราทำเอาไว้นะครับ สวยงาม และก็ง่ายนะครับตามแบบฉบับนี้เอาละคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เอาแบบง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆแบบบ้านๆนะครับถ้า รู้สึกว่าคลิปนี้ดีนะครับรู้สึกว่าเข้าใจง่ายนะครับ โอเคกับคลิปนี้นะครับก็ช่วยกด Subscribe ครับกดติดตามเพื่อจะได้ติดตามคลิปนะครับวิธีการต่างๆง่ายๆนะครับการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันและก็วิดีโอต่างๆนะครับที่ YouTube Channel ของ KPN Studio and Music แห่งนี้นะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ